สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเดือนสกาวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่นะฮะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เดือนสกาวจะพามาตามตัวเลขแนวทางนะคะ เอ คุณเสรีนะคะเนาะ ก็ได้เวลาได้มีเวลาอัดคลิปให้ เอฟ ซี เฮานะคะเนาะ ของคุณเสรี นะฮะหลังจากที่ เดือนสกาวได้ กลับมาจากอุดรแล้วแล้วก็ไปวัดนะคะส่วนตัวเลขทางวัดเดี๋ยวเดือนสกาวจะนำมาเสนอ อีกที่หนึ่งเพราะว่าตัวเลขจะได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขไอ้ที่ปูคนไหมานำแล้วก็ตัวเลขมือบวงสรวงนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะ ก็เลยแบบ ท่านได้ว่างแต่ว่ามื้อนี้ก็ ว่างนี่นี่เวลาเวลาเนี่ยตอนนี้สิบหกนาฬิกาสี่ เกือบสิบเจ็ดนาฬิกานะคะเกือบสิบเจ็ดก็เลยอัดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเพราะว่ามันจะบ่ได้หายไปจากหน้าจอนะคะ เอฟ ซี ก็อาจจะถามมาว่าเดือนสกาวคือบ่ลงคลิปนะคะเนาะ ก็เลยแบบ นะฮะเพราะว่าคุณพ่อกลับมากลับมาบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมกลับมาหมู่บ้านนี้นะฮะก็ เนาะ ก็ได้ดูแลคนป่วยไป มื้อนี้ก็ไปซื้อของนะฮะพรุ่งนี้ก็ออกพรรษา ก็ เนาะ ไปซื้อของมา ไปให้คุณพ่อนะคะก็เป็นพวกปลา นะคะแล้วก็เป็นหมูเป็นอย่างนี้แหละ นะคะเพื่อว่าอาหารคนป่วยเนาะอย่าให้กินมันกินหลากหลาย ดูแลวนไปสำหรับคนป่วย นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายของชีวิต มีก็ดูแลกันไป นะ ช่วยเหลือ ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาปล่อยแนวทางของคุณเสรีเนาะ ค่ะ
เอาผมก็ประกาศเป็นข้อเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูหาก่อน
ครับผมจะพูดมา
เมจิก
ครับแรกน้องโก้ว่าเอาเลย
โทรมาเอาหวย
เอาหวย
เผื่อจะได้มีโชคอ้าว ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสอง อ๋อไม่กี่บอกค่ะ
สามสอง
สามสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ ค่ะ
เด่นสามเด่นสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
เด่นไปที่สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับเลขสามตัวหกศูนย์แปด
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเลขสามตัว
ครับหกหนึ่งหกศูนย์แปด
สามตัว หกศูนย์แปดค่ะ
ครับผมแค่นี้ครับ
นี่แค่นี้เนาะอันทั้งบนล่างเลยเนาะ
ครับผม
บนล่างนะคะ คุณเสรีนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดือนสกาวจะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ ผู้ใดสนใจครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาโทรสั่งซื้อได้ค่ะศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่งนะคะก็ของคุณเสรีเนาะ นะคะถ้าใครชอบก็จัดไปก็ทางเราก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง นะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะฮะ ตามนั้นล่ะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะฮะ หน้าที่เราก็นำเสนอเป็น เพียงแค่แนวทางเท่านั้นเราก็ไม่รู้ แต่ว่าถามว่าตัวเลขโดนใจไหมชอบไหมก็นะฮะคนทำหวยก็ชอบหวยเป็นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะไม่มีใคร หน่อยที่จะค้นจะบ่มีการเสี่ยงโชคเท่ากับเป็นมาเสี่ยงเสี่ยงโชคเอาน้ำดันนี่แหละแต่ว่าชอบกับจัดบ่ชอบกับพานนะคะเนาะ อ่ะตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ของคุณเสรี ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ บนล่างเก้าสอง สามสอง หนึ่งสอง เก้าเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ เนาะ เลขสามตัวหกศูนย์แปด นะฮะ แคปหน้าจอไว้กันแล้วกันสำหรับ ตัวเลขนะคะ ใครที่สนใจครีมเนาะ ครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาอันนี้แคลเซียมนะคะแคลเซียมแคลแมก นะคะยาบำรุงกระดูกนะครับใครที่เป็นกระดูกเป็นเก้า นะคะรักษาหายนะคะคือแบบมันปวดบรรเทาทุกข์ราคาเท่าไหร่เดือนสกาวหกร้อยห้าสิบบอกคนขายตะกอนนะคะห้าร้อยห้าสิบบอกคนเดือนสกาวห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ยาบำรุงสายตาสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะแม่จะเฮ็ดจังไดแม่ยังสิได้อันนี้บำรุงกระดูกบำรุงกระดูกกับบำรุงสายตานะคะเฮ็ดจังไดคุณแม่ก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่งนะคะเนาะ ถ้าแมวมีไลน์แม่ก็โทรมาค่ะโทรมาเนาะโทรมาศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่งแล้วก็ให้ซื้อไว้แจ้งซื้อไว้นะคะแจ้งซื้อแล้วก็สิมีเก็บปลายทางส่งฟรีนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะคะก็สำหรับนี้เนาะครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะฝากอุดหนุนน้ำเด้อนะคะเนาะ ฝากอุดหนุนเดือนสกาวน้ำแน่นะคะ เลขเบอร์โทรก็หายไปแล้วเนาะศูนย์ หก สอง เก้า แปด สาม หก หก เจ็ด หนึ่งเมื่อกี้ตัวเลขกันกับผ่านมาแล้วคุณเสรีนะคะบนบนล่างเพิ่นนะคะเก้าสอง สามสองหนึ่งสองนะคะแล้วก็เก้าเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะเลขสามตัว หกศูนย์แปดนะคะหน้าสดบริแต่งหน้า นะคะใส่ครีมของเจแดง นะคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะคอมเมนต์เข้ามา หลากหลายก็เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อไข้แน่ขึ้นราคามื้อนี้ก็ ออกโรงพยาบาลมาเป็นถือว่าเป็นมือที่สองนะคะมานอนขึ้นอยู่บ้านก็ถือว่าดีขึ้นนะคะคนป่วยก็ลุกได้นะคะก็จะพาอาบน้ำ นะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะออกพรรษานี้จังไดก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี นะคะในการออกพรรษาพรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็จะไปวัดกันนะคะ ก็ กลับมา แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกันจะขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ว่าเลขบวงสรวงกับเลขที่ปูให้มานะคะสิเดตัวใดเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปลงมาให้ นะคะเพื่อบ่บ่ให้พลาดนะคะ ไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นให้ปล่อยตัวใดมาประมาณนี้นะคะอยากให้รู้ไว้นะปัญหาถึกแล้วสิว่าบ่ได้บอกไปเอ้าคือถึกโน่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สามารถวิเคราะห์วิจารณญาณกันได้มีหยังก็คอมเมนต์กันได้ ขอบคุณหลายๆสำหรับที่เบิ่งคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เฮาการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นี่อยากส่องดูมันเจ็บ